ยืนอย่างนี้นะครับ ยืนหาหาพื้นหรือหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นเนี่ย ยืนตรงแบบนี้แยกแบบนี้นะ ขาหลังมาอย่างนี้ ขาหลังไม่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ขาหลังต้องมาเหมือนกันเห็นไหมมันจะจัดสะโพก ไม่ต้องเข้ามาชิดอย่างนี้เดี๋ยวล้มเอาทางมาแต่อย่างนี้ก็ได้แต่ต้องชี้ไปทางเดียวกัน อาจารย์ก็จับเส้นไหมจับแนวอย่างผมนะตรงนี้มันจะบิดสะโพกไปในตัวใช่ไหมฮะหน้าย่อหลังตึง ขาหน้าย่อขาหลังตึง ส้นเท้าไม่ยก พยายามคิดไว้ สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมานี่ เนี่ยปวดขึ้นมานี่ นะครับพวกยืนมากๆเวลาเมื่อยก้นย้อยเนี่ยเมื่อยก้นย้อยเส้นตรงนี้มันจมการทำอย่างนี้นะครับยืนอย่างนี้ทำอย่างนี้ยืนเนี่ยสมมติเมื่อกี้ท่านั้นยี่สิบห้า
อืม
ท่านี้อาจารย์ต้องนับ ไม่ใช่แบบทำได้ยี่สิบห้าแล้วก็พักได้ยี่สิบห้าแล้วต่อไม่ใช่นะ ท่าที่เจ็ด
นับไปเรื่อย
ยี่สิบห้านับไปเรื่อยๆไงสมมติว่าสมมติอาจารย์อาจจะท่าปกติยี่สิบห้าท่านี้อาจารย์อาจจะ อาจจะนับได้แค่ สามสิบแล้วมันขามันสั่น คือมันเมื่อยอ่ะเมื่อยมากเมื่อยขาหน้าอาจารย์ก็เปลี่ยน
อืม ก็หยุดโอเคค่ะ
แต่บางทีอาจจะไปห้าสิบก็ยังไม่รู้สึกอาจารย์ทำจนขาหน้ามันสั่นมันเมื่อยเอาอย่างนี้ดีกว่าใช้นับเอา
ๆอืมคือของเก่าผมไปทำเป็นแบบนี้
นะฮะ ดัน